สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับเอ้าเสียเอก ทำอะไรเนี่ย ตายแล้ว เขาทำอะไรกันเนี่ย ฮึ เดี๋ยว เอาเฮ้ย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 คือไปเป็นจังซี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า โอ้ มาช้าไปครับ
ไปอีกนิดหนึ่งได้ไหมล่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นเองขับติดดิ
เอาต้อยนั้นออกไม่ได้ป่ะ
ฮะ เฮ้ยไปแล้วเว้ย อ๋อ ไปได้แล้วเว้ย
ไปเลยก็ได้โซ่มันตึงอยู่เนี่ย
อันนี้วินเหรอบ่
เอาคานหน้าลงแล้วก็เหยียบกันที
ใครขับจมครับ
พอพอจ้ะพอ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 จะเลิศ ใครขับจมอ่ะ
ใครทำจมครับ
ใครเปื้อนที่สุดอ่ะคนนั้นแหละ
นี่ โทษเสียเอกอีกแล้วอ่ะ
ใครเปื้อนที่สุดคนนั้นแหละขับจมนะแซงเปื้อนสุดครับ
<laughs> นี่ครับ อันนี้กำลังบินเอาครับ
เรากะว่าจะเอาไปคูมาลากอ่ะ แต่ว่า
เออเออไปแล้วเว้ย
แต่ว่าแมคโครอยู่ไกล
โอ้
แน่นอนนะครับ เรียบร้อยครับ
ได้แล้วบอกเสียต่อ
ได้แล้ว
ไอ้ยะ
ลงทุนตัดยูคาไปตั้งสองต้น
เฮ้ยลงทุนตัดอยู่ค่าเลยบอก โอ้ต้นใหญ่ใช่ไหม
อ่า ต้นใหญ่เลย
เสียต่อตัดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ผมตัด
ใครตัดอ่ะ
ยังไงครับไอ้เพื่อนที่สุดคนนั้นเลยทำจมเนี่ยสองคนนี่
<laughs> โอ้ ไม่ใช่ครับสตุงไม่มีคลิปลงเหรอ
ค่อยไปขึ้นฝั่งนู้นหรอ รถเสียเดีย เฮ้ยลื่น
ไปแล้วครับนาเซก ขึ้นได้ไหมเนี่ย จะขึ้นทางไหนได้เนี่ย นี่ครับ
คนทำจมนี่
ไหน
นี่แหละ
เสียต่อบ่ โอ้เองนี่ เออลากมาลากมา
ไม่ได้เลยปวดหัวเลยครับป๋า
<laughs> ฮะอุ้ย จะได้มาขับเด้อเปื่อนเด้ มาดูจะขึ้นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวให้เสียเดเพิ่นมาขับ
มันชันมันชัน
เอ้า เอาเอารถเสียดีออกก่อน เอาลองดูครับ ขึ้นได้ไหม เออเฮ้ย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 ได้วะ ไอ้ยา มาแล้ว นี่ เปื้อนหมดเลย เสียต่อเองอย่าขับลงอีกนะเข้าใจไหม
อย่า
<laughs> อะ เปื้อนหมดเลยโอ้
ใครจะรู้อ่ะ
เดี๋ยวแซกจัดให้ครับ
ถ้าไม่แซกก็คอมมิวกัมพูชา
เนาะ ให้เพื่อนที่สุดบ่ โอ้ มีสายรายงานมาแล้วครับ ต้องรีบมา มาทันครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่มีปัญหาครับไปได้
สบาย
นี่เอาแค่นี้ก่อนครับ
เฮ้ยวัยรุ่นโซ่เนี่ยทำไงอ่ะเอากอดรถไถเลย
นะ
ไหน
น้ำ
นู่นนู่นน้ำนู่นน่ะมีไหม ลากไปเลยนู่นน่ะ
นู่นนู่นตรงเสาตรงฟ้าเลย
นี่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 
เนี่ย
เอาเอาลากไปดูรถด้วย
นี่
นี่นี่ไงตรงคลองนี่แหละ
นี่แหละตรงนี้แหละนี่นี่
ไอ้ไม่ได้เอาไปที่เส้นเนาะ แซมเนี่ยให้มันลากลงคลองตรงนี้เนี่ยมีน้ำเต็ม
นี่ ไป ลากไปแล้วครับผู้ช่วยครับ โอ้โห วัยรุ่นวัยรุ่น เออล้างโซ่เอ็งเอาไปเกาะเลยนะ เอาให้สะอาดนะ เอาให้สะอาดนะ
ไม่สะอาดแล้วทำไม
เอ๋
เป็นไรล่ะ
เอ้ ผมขอโทษครับ ปวดหัวเลยได้ป๋า
ปวดหัวเลยด้วยป๋า พี่ดี พี่ดี ปวดหัวเลยด้วยป๋า
ฮะ
อยู่บ่อน้ำเยอะปะ
ลาย
ได้ปะ
ต้องเอารถไถไปเฮ็ดทางก่อน แต่เพิ่นเปิดหน้าไม่ได้ล่ะ
เปิดน้ำแล้ว
นี่ครับ เป็นไง สนุกไหม
นุก
เออ สนุก เสียต่อช่วยเต็มที่เลยป่ะฮะ
เอาอีกเด้อ เอาอีกเด้อทีหลัง
เอาอีกว่ะเดี๋ยวเสียต่อช่วยเต็มที่เลยใช่ไหม
ช่วยเลย มือยางนี่เปื้อนหมดเลย
อย่า เพื่อนหมดเลยครับ
คนไหนเปื้อนที่สุดคนนั้นแหละขับลง
นี่แหละเสียต่อนี่แหละ <laughs> ช่วยงานดีมากเลย น่าจะลงไม่ได้ครับวันนี้ บ่อ โอ้เสียเอก ยืนขึ้นยืนสภาพจังสัน <laughs> เปียกหมดเลย <laughs> มาใส่ไส้ เดี๋ยวให้เขมิ้นล้างโซ่ก่อน เอาให้สะอาดเด้อวัยรุ่น จัดไป
ปวดหัวเลยได้ป๋า
<laughs> นี่ครับสภาพ สายล่มยังวะ
ยังไม่ถึง
เดี๋ยว
อายุดีมีแห้งนี่ได้กำไร แบ่งกัน
<laughs> อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแหง
ได้รถด้วย
ใช่อยู่เอารถไป ลงเลยเนาะ
อืม
ยังจะไม่ได้
ได้คลิปอยู่
เต็มล่างคาแล้วขับรถกระบะกระบะเด้อ
ฮะ
อันนี้เปื้อน
อ๋อ
ไปหาซื้อโคกซื้อหยังกินไป
เงินมาวะ
เข้าบอได้บ่ล่ะ
เขาได้
เขาบอกว่ามื่นแม่นบ่
ฮะ
เขาบอกมื่นบ่
ในขี่มอไซค์มามันก็บ่มื่นดอกแต่ขี่หกล้อก็บ่แน่แต่น้ำมันก็ท่วมเนาะ
เข้าเข้าบอไปอ่ะไอ้ตรงไหนไม่ดีอ่ะไปหาเฮ็ดเอาลูกรังปู
ซื้อ
เอาลูกลังครับปู
ดีๆอ่ะอืม ปูอย่าให้มันสะดุดมันแล่นฝน
แล้วสมัครก็จะมีแต่มองไอ้
ซื้อเบียร์
อืม
ไอ้ที่มันแคบนั่นแหละ
กระป๋องยาวหนึ่งแล้วก็โค้กสอง
ไปไปไปช่วยกันดูก่อนแหละไปปูรถ
อืม
เพราะว่าฝนมันมันสิมาตลอดแบบนี้แหละ
จะพูดได้นี่นะ
ปูเลยปาดออกหน่อยนึงปาดแล้วก็ปูเลย
อ๋อขุดหิน
เออให้ให้ขุดหินใส่เวลามัน
ไป แล้วก็ไปกินโค้ก
ถ้ามันข้อแล่นได้ก็นำต่อเลยครับ มันมองเท่มันหลาดอย่างเนาะคืออย่างหยังดำนี่ก็ได้เนาะ
อันนี้มันจากโมงนะ
เพิ่งบ่ายสองเนาะ
อืมไปสอง
โอ้ใบสองเองไปไปบอกไปเดี๋ยว
อืม
ไปเฮ็ดทาง
ตรงไหนไม่ดีก็ทำทางออกมา
อันนี้ซื้อเลยป่ะ
เอามาเดี๋ยวซื้อเอง
เออพอละซื้อเอง อ่ะนี่ครับ ไปรุ่นใส่โซ่จะสอนใส่แซกสอนฮะ
ไปเอาแฟบ ไปเอาแฟบมาใส่หน่อย
ฮะ นี่เกาะตัวนี้ก่อนเกาะตัวนี้ก่อน นี่นี่ไม่ไม่เกาะข้างล่าง เกาะไป
แซมได้ช่วยช่วย
เฮ้ยมุดไปงั้นเดี๋ยวมันตกใส่
ฮะ
ช่วย
ห่วงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวในรูนี่นะในรูอ่ะ
เอาเอาผานลงก่อนดีไหม เอาผานลงก่อนเอาออกออกก่อนผานลงก่อนไปอย่าอย่าประมาท
อย่ามุดมั่วเลยครับ
มันหนักเลยเนี่ยมันขาดเลยเนี่ย ลงเลยลงหมดเลย
ลงเลย
เออนั่นแหละทีนี้เองทำเลย
รอดนั่นแหละเออ
นี่แหละมันจะสบาย
ไป นั่นแหละ
อ่ะแซมเองช่วยเอาไปดูด้วย
เกาะไปไหม
ปาดทางแซมน่ะไปปาดอ่ะปาด
ครับ
ช่วยกันทำทางเอาลูกรังลง
เฮ้ย
ตรงไหนมันลื่นอย่าอย่าบ่ต้องลงเต็มเด้ เอาเฉพาะมองที่มันลื่น
ครับ อ๋อเอาหอดข้างหินคุกมาเนาะ
ไปเลย
เอามองมองปลาปลายูค่า
มองที่มันลื่น แคบๆอ่ะนะ
เออนั่นแหละต่อดึงมาดึงโซ่นี่มา ดึงมาคล้องนี่ คล้องนี่ อ่า
เดี๋ยวเองเองขับ
ไม่ต้องตึง ไม่ต้องตึงหรอก
แซมขับมอเตอร์ไซค์ตามเดี๋ยวขับรถไปเด้อ
นี่พันนี่
ช่วยกันดู
พันนี่ขึ้นไปนู่น ขึ้น
อันนั้นอยู่ทางไหนนะก็ไปที่นี่
เออนั่นแหละ พันขึ้นไปนู่น
บ่ตามบ่ตื้อบ่ยื้อไผแล้ว
อื มเอาดึงมาอีก
ดึงมาอยู่ใจเย็น
เอา ดึงเอาไป นู่นเกาะนู่น
ๆตัวไหน
พันมานี่
ไม่ไปเกาะกับยางรถเหรอ
ยา
เออ
เกาะกับยางรถ
นั่นแหละ
ดึงอีก ใส่อะไรตัวโฟมนี่ไงรุ่น
ดูได้จัดการเลย
อืม พอแค่นั้นแหละ
ไม่ไม่เอาข้างบนนี่ เกาะข้างบนนี่ จะเกาะ
เกาะตัวนี้ก็ได้ อยู่แล้ว
ไปขับไป
ไป อ่ะนี่ครับ
เอ็งขับไปทางซ้ายเด้อ เข้าไปเลนนู่นเด้อ เดี๋ยวดินมันกระดินใส่
อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ <laughs> เอาไว้รุ่น โอ้เดินกลางแล้ววะเดี๋ยวนี้น่ะฮะ
เดินกลางแล้วดูว่าเปื้อนหมดเลยนี่ ลงทุนถอดรองเท้าถอดทำไมรองเท้าเอาไปใส่ลงไปเลยล่ะ
โอ้ยรองเท้ามันเปียก